ทอดใช้งามน้ำหัวเจ้าได้มา นี่เดี๋ยวทางหัวเจ้านี่หรือว่ามันฮุบเข้ามาบ่
ได้
ได้อยู่นี่
โอเคเหมาะเลย
เลยนี่มัดบาดนี้ทั้งนั้น
ตอกก็ได้ตะปูมีอยู่ตอกบ่
เอาเครื่องมัด
อันนี้มัดก็ได้นี่ ได้มีบ่อันมัด
เราจะปวดนั่นไปเขาแก้ไขมันยำยาก
อยู่เป็นคำตัวข้าวเนาะ
เอ๊ะตัวข้าวเรา
ตามไปก็
โอ้ยได้ไปเก็บเอาตัวขาด
บ่ธรรมดาเนาะมีฮอดเชือกพาง
ทางบอกแซนมาซื้อเขามาให้บ้านนี่เนาะ
โอ้ยบ่แซนชื่อห้านไหนผ่านนี่บ่
ซื้อผ้าต้องซื้อก้อนหินน้ำแหน่มาผล บอกว่าแสนในเด้อบัดหน้าต้องซื้อก้อนหินน้ำพี่น้องเอ้ย มี หินน้ำพี่น้องเอ้ย มีแต่ผ้าบ่มีก้อนหินผ้าบ่เข้านี่
เราก็บู๊เราอะ เพราะว่าไอ้ ชื่อเห็นผ้างามมันชื่อรถเราอะ
โทษข่อยแล้วเรามา
เห็นนี่ได้เราไปโตน้ำแล้วว่าไอ้พ่อสิงเลย โตน้ำไปเบิ่งนี่ได้ว่าจะอาบแบบไร
โดนแข่งกันเด้อ แข่งกันเด้อ
แข่งกับบ่แอนบ่
ว่ายน้ำแข่งกัน
เด้เสือก็ซื้อมาให้ใหม่แล้วลองเบิ่งว่า ตอนแรกคุณเหรอ
มือเถื่อป่ะ
มือละเทื่อ
ตึกเนาะ
พักคนนี้ เพราะว่าถ้าเอาตะปูตอกเดี๋ยวเขาจะแก้ไขมันตอกอย่างเงี้ยเขามีเชือกฟางน่ะมัดได้
พี่น้ำ มัดตัวนี้นะ
ได้อยู่ว่าตรงนี้
บ่นี่ไม่ได้มัน ให้มันแน่นตัวนี้
เดือนหนึงนี่เจ้าซะผมจะเทื่ออ้ายสิงเดือนหนึง
โอ้ผมมียาครับผมเลย
บริษัทเลยเนาะ
อยู่ปีนึงเลย
ปีหนึงยังบ่ได้ซะจักบ่จักนี่ฟังเว้านี่
อยากเห็นเนาะค่ะบางเลยเนาะเราชิบะชุชิมีแห้งเนาะ
แม่นและ
แบบชื่อตัว
แล้วนี่ไปนะป่ะบ่สิ
ไปให้ FC เบิ่งเนี่ยเนาะ ยาละหัวเอื้อยก็ชื่อมาให้แล้วนั่นแหละ
มีเลยนะมีเบิด
ตอนแรกยังอาบไม่ชุดก็มีลายเลยแต่พอปืนชื่อมาให้ใหม่อีกชุด
อาบน้ำแรกก็มารีถ่ายเครื่องผมไม่เคยเห็นดอกนี่ทางนี้
ตอนแรกยัง
ตอนแรกทีเดียว
อย่างเดียว
เออ
แบบเราแบบ
ที่ไหนก็ย่านะยืนยันบาง
อาบบาทเดียวรถพี่น้องเอ้ยอาบตัวแรกบาทเดียวแล้วจบ
บัดเดียวจบ
สามคนอ่อนยังไม่ยอมหรอ
ตอนนี้ใครจะกาดเชิดบาทนี่
ต้องมี
ต้องมีเสาต้องมีลักอีก
นี่แหละครับนี่เนาะ
วัดเอาก่อนมาโก้ห้องซำใด เสมอต้นเสมอปลาย
ถือว่า
ถึงเดินตามเมื่อแรกเมียเราให้แม่งหน้าตาบอดเนาะ
เอาไอ้นั่นมันก็ คุดลักเลยบ่
ไก่พุ่นว่านะ
มาซ้ำกันนี่นะ
สำคัญแล้วเนาะนี่
ตัวนี้เนี่ยมันยาวผู้ใดหาว่าตัดออกจะเป็นยังวะ
ตัดออกก่อนก็ได้คุณนี่เนาะ
ตัดออกน้ำ
ด้วยแล้วหนึ่งเข่า
ได้หมหนึ่งใหม่
มันหนึ่งไม้
เคียงใหม่
ไอ้
หม้อแกงใหม่
อันมีบ่แนวล้างถ้วยมีบ่
ยังบ่มีนะ
โอ้
สันไล
สไลด์เพราะอัน ยังคัดหมอคัดหยังยังบ่มีเนาะ
ยังมีคนมาล้างน้ำเหรอวะ <laughs> ไอ้สิ่งนี้
สบู่ยังขาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังขาดผ้าเช็ดโตแล้วก็ตะกร้าใส่สบู่เพราะว่าทางห้านเพิ่นนี่ หาของห้านบ่มี
อ้าวมางอมาไอ้เปิ้ลมาบัดนี้
อ๋อโทษพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาขายไปทางนอกพู
รักนี่ได้บ่
มางอมาแอปเปิ้ล
ได้คือกัน
มีฮอดลองกองพี่น้องเอ้ย
อันตัวนี้บ่ดีบ่
นี่แข็งกว่าเนาะ
มันชกสิแน่นขึ้นมาบ่ ตัดออกแล้วพอดีใช้งามมันเนาะพอดีอยู่จ้ะ
ไอ้ชิ้นมาก บ่ซิงมากนี่ว่าจะกินแทนข้าวนะ
ตัดออกแล้วพอดีใช้งามมันเนาะ
หมักเงาะหมักเกี้ยงนี่บ่
นี่เนาะ
อืม
ให้ผ้าเช่าตัวของเขา
บ่ค่อยกินอ๋อเบิ่งเขาสิเอาไม้ก่อนจะว่ามันแทนกันเลยเอาไปเลย กินยี่บ่หมักเงาะ อยากบ่
เอา
ไปเบิ่งไปไปเบิ่งไปเออ
อยากจะบ่ทำไม่ดีไปไปเบิ่งไป
ไปเบิ่งไปเจ้าว่าเจ้าหมากอยากกินมาก
โอ้ บ่ไผ
เอา
บ่แก่แท้นี่
พี่น้องเอ้ยบ่าวแอน
โอ้ต่ำแท้นี่
ตำหมอป้อแท้บ่าวแอนนั่นนะ
ต่ำมอเตอร์แท้นี่
โอ้แล้วกันบัดนี้พี่น้องเอ้ยตัดพิษแล้วบ่าวแอนสิบ่ไปตัดไม้เพิ่นอีกบ่
ต่ำแท้นี่ เบิ่งค่อยเปลี่ยนต้นไม้ก่อนนะนี่ค่อยมีอยู่นี่
เออตัวนั้นแหละ เอาลงหน่อยนึง
สูงแท้นี่ พอดีเนาะ
เอาตัดออกหน่อยนึงตัดออกหน่อยนึง
บ่พอดีพอดี
บ่ได้พอดีแล้ว
ฮะ
มันสูงโพด
นี่ ตัดหรือขุดบัดนี้
ขุดลงอีกขุดลงอีก คำว่าตัดก็ตัดออกประมาณนิ้วมือหนึ่ง
นี่เนาะ
เออ นั่นแหละ
ทำตัดอยู่บ่นี่ บ่ ทำตัดอยู่บ่นี่
ตัด เฮ็ดที่บอนให้ ไว้ให้บอนอ้ายสิงเพิ่นจุไฟหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยย่านว่าฝนตกลงมาแล้วบอนจุไฟบอนเฮ็ดอยู่ให้กินบอนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำบอนหนึ่งข้าวปลาไฟนี่มันสิบ่มีมันสิเปียกเปียกเพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง เข้าสู่ฤดูฝนแล้วพี่น้องเนาะ
ฝนตกแล้ว
ฝนก็เริ่มมาแล้วพี่น้องจังหน่อยนี่เห็นสีครึมๆอยู่ได้สลืมสลืออยู่ช่วงสิตกอยู่ได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าฝาก FC ผู้ใจบุญทุกท่านเนาะ ซอยเบิ่ง ซอยแซ่หรือว่า
เบิ่งเจ้าว่าตัดออกบ่บอกกับไผ
ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยเหลือเราในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือพ่อแม่
โอ้ คือสูงกว่าวะ
นี่เป็นแม่หน้าพี่น้องไล่ออกจากเฮือนแม่แท้ๆ ไปอยู่ไทย
พอดีบ่บอกกับไผเจ้าว่า บ่พอดีได้อเขาว่า
จังว่าเอาไม้กายเบิ้ง เอาไม้กายเบิ้งพี่น้องเอ้ย
เป็นเอื้อยข่อยพี่น้องเลยบ่ยอมเข้าได้นี่เพิ่นว่าเด้อวันนี้ อายุเรา26 1ข่อย34เลย
โอ้
ข้อยยังเป็นอ้ายแล้วเด้อ
เนาะ คันเราตัดผมออก
โอ้เราเบิ่ง
บัดนี้แล้วแต่เราถามพาตังเนาะ
แต่งตัวฮานอยผู้สาวห้องใช้เซลนะ
แม่มีแต่รอถ่าบ่แซนเพิ่น
บ่แซนเราสิซื้อมาบ่
เออ
โอ้ยถ้าบ่แซนเราสิซื้อมาแหละ
เพิ่นสิซื้อผ่าตังนี่บ่หรือซื้อสังกะสี
โดย เพิ่นชื่อผาตั้ง
มันสิบ่สูงโพดบ่นี่ฮะ
เบิ่งรู้จ้ะวะ
กายมีอยู่ฮะ
ได้อยู่ดอก
สูงสูงแท้ทางบ่แอนคุดนี่
เดี๋ยวเราจะขุดลง
จะมันสูงกับเจ้ากับห้องทั้งนี้ขึ้นนี้
บ่แล้วจะมันสูงกับตัวนั้นกับอันตัวเจ้าเฮ็ดแล้วนะ
กับบ่เป็นหยังว่าคำไผทางนี้ครับทางเข้าได้กับมันต่ำหลายกับสิชน
กับโอ้ เสมอกันเลยนะ
หาน้ำไหลลงทางนั้นเนาะ
เราลงนี่ก็ได้เนาะ
ทางไหนมันค่อยก็ไหลลงทางนั้นแหละ
เลยแต่เราถามพาตังก่อนเนาะ
เอาอันนั้นก่อนมัดใส่เนาะก่อนนี่
เอาตัวไหน
เป็นคานเป็นหยังไงมัดใส่ปลาย
ไม่ข่าวไม่สิข่าวมัน
ไม่เข่าบ่มีเข่ามีหยังบ่ซะ
นี่แหละข่อยจะเอาท่อแล้วนี่แหละข่อยก็
ทอก็ได้นี่
สิบ่ฮักบ่เอาผ้ากระแตไปจะได้เลยจ้ะ
โอ้ยบ่ฮักดอกท่อ
นี่ไม่ตัวนี้บ่ถึงบ่น่ะ
ได้ของเจ้ามาข่อยถือให้มา
เอาผ้ากระแตนี่
แม่บ่ถึงนี่นั่น
ของข่อยฮะ
โดย
แหละ
นี่ตัวยาวนี่
เอาใส่เข้าทงไว้เลย
ฮะ
นี่เอาเข้าทงไว้
ตัวยาวนี่
เอาบาดนี่ผูก ไปเชือก
มัดเชือกฟาง
เอามาข่อยสิจับให้
โอ้ยอันนี้ก็บ่ฮักดอกอันนี้ฮะ
บ่ให้ผ่าตัง
นี่
บ่ฮัก
น้อย
ก็เฮากาดหลายอันเด้บ่แม่นสิอันเดียว
นี่ดิโอ้โหเป็นฮักมันเทิงบ่
มันตัวนี้สิบ่เทิงตัวนี้มันสั่น
ตัวพี่บอแอน น้ำผักกระจาดนะ
ตัวนั้นมันติดได้ตัวนั้นนะ
นี่เอา
ค่อยไปตัดออกว่าเห็นลัก สั่นช้ำ
เอาน้องมาลงมีเอากลับโดย
นอนบัดที่ที่ตั้ม
เอาตัวนี้ไปผูกก็ได้เอาตัวนั้นมาพี่
ยามัน
มันเทิง
เอาตัวแม่นเอาตัวนั่นไปขอบเอา
เหนียวมือก็ได้ เรื่องเตื่อมนั่น
เอาตัวนี้เอาตัวนี้อยู่
ติ๋วบ่
อยู่
กลางมันแน่นเลย
อันเดี
เอาข้ามรถข้ามมางามมาเถอะงามพอดีตู้เลย
สิเนาะโอ้ยภาพมันบิดกันไว้
ขับทางนั้น
ฮะ
ขับทางนั้นมันโยกไปมันคาต้นไม้มันแข็ง
นี่ได้เป็นพวกเล็กพวกอย่างนี้ก็ อันนั้นได้
เดี๋ยวมันสิบ่เทิง
นั่นแหละกาดแล้วเขากาดเพราะนั่นนะ
แต่พออยู่
แล้วก็มัดบาดนี้มัดเกี่ยวเลยบาดนี้ฮะ
มันต้องมีอีกขั้น นั่นขั้นกลางอีกมันจะกาดถึง อันได้แล้วจำนี่
มันใส่สามคานบ่
อยู่ข้าวบ่อยากตัดต้นไม้เพิ่นนะ
ตัวนี้ได้จ้ะนี่นะตัวนี้ก็ อันนี้ไว้ไปข้องกระปอมบ่นี่นะ
แม่นได้ฮะ
ไม่ไว้ไปแย่ไข่หมูแดงแน่นะ
บ่สิ ไม่นี่กาดได้บ่
ไว้ไปข้องกระปอมบ่
ได้อยู่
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 บ่เป็นหยัง
พอมันสู้ช่วยกันเนาะ
เอามันแบบว่าเขากาดไว้ซื้อนี่กาดไว้เพราะว่ามัน
กินมังเด้อมังงอมังอีเปิ้ล
แล้วก็มัดใส่
แต่ว่าอยากอยู่แต่ว่าบ่มีไอ้บ่ได้ชื่อกินบ่
แล้วบัดนี่ เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อ
โอ้
เพื่อจนย่อย
โอ้ย
จะฮ้อนบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ก็ซื้อสบู่เนาะซื้อน้ำแล้วก็มังเงาะมังไม้แหละก็บ่แม่นเงินของเฮาเด้อว่าจริงเด้อ
เงินไปจ้ะ
เงินเอื้อยซีดีเพิ่นเด้อ
นี่ตัวนี้ก็ได้เลยนี่
ฝากไปนำเฮาให้แหละ
นี่ดินี่ดิ
ไว้ให้ซื้อ
เทิงอยู่ตัวนี้ก็ได้อยู่เกาะตาป่ะนี่
ไว้พี่น้องเอ้ย
ไหนสีดอก
เดี๋ยวนี้นี่
โอ้สีดอกได้นั่นน่ะ
ตัดออกพอดีเพียงตารถเพียง
ให้ยัง
ไม่คอยังเพิ่นน่ะนี่ ฮะ
เพิ่นไปหาหน่อไม้ไม่ไปหาหน่อไม้เด้
โอ
โอ้ก็น้ำมองน้ำไม้บ่
้
แต่มีขาตั้งกล้องอยู่ของยังบ่ได้ใช้
ระวังไอ้ผ้าเจ้านะ
โอ้ยของแท้
ขออย่ามันหลุดมาทางนี้นะ
ของแท้บ่าวไผเอ้ย
ขออย่ามันหลุดมาทางนี้ยันผ้าเจ้าเป้หรือเปล่า
เราจะต้องไปก่อนครับ
ของแท้มาเจอของแท้เดี๋ยวจักชว่าจังไหนข่อยว่ายันผ้าเจ้าเป้ไปโทษเจ้าอีก
เข้าอยู่ห่มได้
ของแท้แท้บ่ารถนะ
ของข่อยมันยาวนะบ่ได้ยากได้
ยันแต่ยางเห็นตามแล้ว
ที่มันป่าไม้มันจังบ่แดดพร้อมมันเบิดเด้
กว้างกว่าฮอดหมองนอนบาดนี่เนาะ หมอเอ็นเฮ็ดยาวอาลาดบาดนี่
ไอ้ ตอนนั้นเอาออกรถตอนนะเนาะ พอเขาบ่ได้ใช้แล้วนะ
ลากสองอันนั่นบ่
ล้างสองอันเลย
เอายาประกาศอัน
ไปช่วยบ่วงเพิ่น
โอ้บ่เถื่อนบัวเออแม่นแม่นแม่น
ไว้ถ้วยเราเด้
เพราะว่าต่อ
ไว้ถ้วยกันนี่ไว้ถ้วยน่ะเฮ็ดสามเหลี่ยมพอแล้ว เอาตัวนั้น
เฮ็ดสี่เหลี่ยมมันคักได้สี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมก็ได้ตัดออกรถ ฮะ
เขาเฮ็ดสามเหลี่ยม
เจ้าก็อยากคัดตลอดเนาะเจ้าก็เนาะ
เฮ็ดสามเหลี่ยมมันบ่คัก
เอาไปลาดปลาอ้อยโห
บ่ใครเฮ็ดสี่เหลี่ยมนี่มันคักได้มันเสมอเฮ็ดสามเหลี่ยมมันบ่คัก
เอา สองคนที่เจ้าหาม
หันบ่มี ลูกแม็กเด้อ
สองคนก็บ่แอนกับ ยันไม้ตามกันอยู่ถือกันตะพืดอยู่หั่นน่ะ
วันนี้น่าจะหน่อยจะได้มีข่าวใหญ่เบิ่งข้างหน้าเลย
ว่าหยอกบ่หัวกันเด้อไปพี่น้อง
เอา ซอยนางเบิ่งซอยนางเป็นกำลังใจให้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวว่าไพ่คนโก้นี่
ซอยนางเป็นกำลังใจให้ก็ดียังดีกว่า บ่มีผู้นางเบิ่งได้หั่นน่ะ
บ่ว่าสิเราบ่ได้ปากใช่ไหมว่าเบิดได้แล้ววะ
เราเป็นคนบ่มักปาก
เราบ่ปักปากแต่เราเฮ็ดได้
มีแต่เห็ดปุบปับปุบปับเลยได้
เออ
เราแตกต่างกับคนอื่นหลายได้
เนาะ
บ่สิงคนมาในนี่เจ้าย่านไผ
โอ้บ่ย้านได
โอ้
เออเบิ่งมันสิเป็นตาย้านเหรอ
ย่านอยู่บ่วะนั่นน่ะ
บ่ย้านได
บ่าวอะ
เราเฮงบ่ย้านเราเห็นข่อยเราเฮงบ่ย้าน
โอ้ บ่ย่านไผเด้อเราอะ
แม่นๆ
รุ่นตุนบริสแลมพุ่นติ
บ่ประสบการณ์ผ่านมาหลายเด้เนาะ
เราย้ายบ่แม่นฮอด
ฮ้อนฮ้อน
3-4 บ่อนนะบ่จังได้มาอยู่นี่เราจะไปย้าน
ไปสั่นไปพี่
เคยบ่นอนอยู่เงาไม้เงาตอกอะ
คน เงียบหลายไปพี่น้องเอ้ย
อืมนั่นแหละ
เคยบ่
บ่เคยเลย
บ่เคย มีแต่หาอยู่แบบนี้เนาะ
แม่นๆ
ยันว่านอนเทิงเงาไม้เงาหยังจังซะ
ให้จุมเจ้าซอยเราเฮ็ดก่อนเด้อทางเฮาสิขอจบคลิปก่อน ยาวแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
สั้นได้ลงเนาะ
ตอนนี้ก็มีแต่รอหลังคาแม่นบ่
มันลอยลงไปกะ
โอ้ย
ถ้ารอหลังคามาพี่น้อง
ตกเหรอ
ชั่วคราวเนาะ
เออนี่ครับได้แล้ว
บ่สิงเอ้ยไปก่อนเด้อเนาะสบายดีเด้อบ่สุขๆทุกคน สบายดีเด้อบ่เห็นเด้อ
โอ้ยสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีเด้อสบายดีอยู่นั่งอยู่ป่าพี่ทางนี้
เชื่อแล้วเชื่อแล้วว่าเจ้าสบายดี
สบายดีแท้ที่
สบายดีนั่งอยู่ห่มกับเฮือย่อยได้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดท่าบ่แซนเพิ่นพี่น้อง
ฮ้อนอดีดอได้มื้อนี้ฮะ
แล้วไว้แต่เราถ่าผ่าตัง
มีแต่บ่แสนมากก็แม่น
แต่ว่าเราก็เราทางสบุญกับมีงบอยู่แต่ว่าแสนเราสิซื้อมาแล้วเนาะ
โดย
เรียนมาส้นกันไปพี่น้องเอ้ย
อย่ามันต่ำกันแล้วมันสิได้เฮ็ดต่ออีกมันสิกว้างบาดนี้
พอได้เฮ็ดให้เราพอแก้ไขก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย
เอามันแน่นๆเด้อ
ตีตึงเลยเนาะ
เครื่องอาบน้ำให้เราเนาะเป็นพวกไอ้สบู่แล้วก็ ยาสระผม
เวมาทางนี้ก็ดีกันได้ติ
จังนั้นข่อยสิตอกให้มันดึงเข้าเรา
อืมมันหลุด
เบิดปีหนึงยังบ่ได้ซาผมเนาะเจ้านะ โอ้ยโคตรว่าไอ้สิง เสือมาเห็นปุ๊บเป็นแถวเจ้า
ดึงทางนี้
จักปีแล้วบ่ได้ตัดผมยาวป่านนี้ได้จักปีจงไว้นี่
โอ้หากับปีปลาย
ปีปลายได้เบิ่งแน่
เออหากับปีปลาย
โอ้ โต
ลายแท้นี่
ปีปลายยาวป่านนี้พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
รีดให้มันชื่อนี่งามบ่จักค่อยกว่าผู้สาวบ่จักนี่ เนาะบ่เอ็น
ว่าเห็นพัวมักนะแม่
เพราะว่าเห็นนี่แซวใส่ในยวดบ่จัก
อ่อนแค่นี้
มันบ่อยู่นะ
จืด
อย่าหายใจไม่ตกนะ จึง คันหายใจมันคดได้ตะปูนะ
เออเปิดว่าอยู่ที่ข้าวดังมานี่นะว่าอยู่
บ่ให้หายใจเพิ่นว่าอยู่อย่าหายใจแฮง
เออ
อันนี้ โอ้ย
เดี๋ยวนะ
อันนี้สัวข้าวเนาะพี่น้อง
ตัวนี้ได้ค่ะ
อันนี้ก็ขออีกขอต่อกาดอีกบ่ยากบ่ไฟ
บ่สูงตามบ่ว่าแอน
ทุกต่ำอยู่
สูงตามค่อยได้
พอดีแหละให้น้ำถ้วยมันไหลลงมันบ่เพียงนะ มันชันข้างนึง
ตัวเองเฮ็ดบ่เสมอกับเว้าว่า
เจ้ากับ จะแบบฉุกเฉินบอกกับไผ
บ่เว้าว่าพอดีให้น้ำไหลรถว่าค่อยเฮ็ดมันค่อยเงี้ยงก็เว้าแหน่บ่อยากยอมรับจังดีนี่พวกยุบเจ้านี่
ก็อย่าให้น้ำไหลบ่กับไผ
ยันว่าถ้วยมันไหลมันค่อยมันตกลงมาแนวกินขอบบ่ได้กินครับ ตั้งมานี่ก่อนชั่วคราวว่ะ สุดท้ายมันไหลดู ค่อย
โอเคนี่คำว่านั่นกับเจ้าเอา ตัวนั้นมาต่อตัวนี้สะก่อนชัดติ
หาเอาตัวชื่อนะบ่เอ็น
ว่าเอาตัวนี้ห้องเทิงนะ
เอาตัวนี้อยู่อันนั้นเนาะ
ไปหาลักตัดไม้เพิ่นไปหาลักตัดเอาตัวชื่อได้ อ๋อตะปูชื่อมาเป็นโลพุ่นน่ะ ตอกทั่วเบิดน้ำยังบ่เบิดตะปูเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้กับมุ้ยยังลายยาวเลยนะพี่น้องเอ้ยกล้องก็ตั้งอยู่ไกล
แมน
โอ้แม่นบ่
ครับไปก่อนนะพี่น้องเอ้ย
อ้าวแล้ว
สบายดี
โน
สบายดีเด้อ
โอ้
ข่อยนึกว่าแม่นหยังนึกว่าลาบเสียมใช่หรอก
ยินว่าใส่กระเป๋าไว้นึกว่าใส่กระเป๋าไว้ซะเนาะ
ปล่อยเพจแบบจู่โจมอยู่ไกลๆเลยนะ
ยังแต่ทางนี้พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้
บ่ได้ยากนะ
สบายดี
อยู่ไกลๆเลย กับคนบ่ฮู้นะบ่ได้ว่าถ่ายคลิปด้วยนะ
คิดเบิ่งพี่น้องไอ้เหือย่อยนะ เหือย่อยหูเลยทางนี้ ฮ้อนขนาดมื้อนี้ฮะเสือจนเปียกบ่ทองมี
โป่งแท้นี่ลงไปสิ
จักซำได้เจ้าวะ
ทางว่าวใช่กระเสือเปียก
เอาทางนี้เอาทางนี้ไปสั้นบ่ได้บ่
แมน
เอามาพี่เนาะ
มึงก่อน มึงก่อนมึงดู กะอันนั้นอีกดิ
เอาตัวเราลงหลุมอีกแล้วนะ
มันต้องเอาลงรูปนี้ตรงนี้ ต่อแล้วเอาไปจังหวะมันออก
เจ้าก็บักพอกมันเลยให้มันต่ำ
ลืมให้ไอ้สิ่งเราเป็นช่างเก่าอะไรนี่นะ
นี่นี่นี่ นี่ไหน
ช่างเก่า
โอ
เฮ็ดงานอยู่ไทย้ ผสมปูนเก่งใส่เราเอา
แม่นบ่ตอกออกนี่
แมนบ่ไอ้สิงเคยไปบ่ เคยไปบ่ไทยนะ
โอ้ตั้งแต่น้อย
เคยไปแต่น้อยไปเฮ็ดงานก่อสร้างบ่
ข่อยถามเรื่องราวปกคักไหนข่อยถามบ่ได้
โอ้ พังเว้านี่เมื่อก่อนนี่ไปเป็นกรรมกรอยู่ไทย
ขึ้นเลย
ก่อสร้าง
นี่แม่น
เยี่ยม เด้อ
คือบัดนี้ฮะ
ฮ่า
นั่นดิได้เอาบ่เชิงบอกกับไผ
เยี่ยม
เอา
โอ้ย
แต่ว่าเจ้ากะสิตีว่ามันบ่แน่นิดนี่
แปลงผ้าซอตามมันออกอีกนี่นี่แถวนี้
อันนี้ สอตาเนาะอีกมันว่ะ
เออ
แต่ว่าเจ้าก็ว่าบ่แน่นมาได้เนาะ
ไม่นี่
ข่อยจะเย็บไว้ให้มันเลิศนี่ นี่ โอ้ยอ่าน
เจ้าก็เอานี่ดิมาค้ำนี่ เอาเหล็กไปกายนี่
ไรอีก
สามอันนี่ดิ
เอาสังกะสีขึ้นมาปะถึงมันเป็นอย่างสังกะสีตัวเก่ามันบ่
ตึงตั้งอะไรมาเนี่ยแน่นตึงอะไรมาเนี่ย
นี่เล็กน้อยเล็กมันเล็กเล็กอ่ะเล็กอันนี้น่ะกาดบ่ได้บ่
สิ
นี่เออกาดบ่ถึงบ่นี่
นี่บ่
ตัวมันยาวเลย
มันสูง
ยาวยาวแล้วมาเห็ดมาพี่
ยาวเนาะ
ตัวนั้นกาลุ่มมันตัวนั้นกาเทิงมันเป็นทางเจ้าก็ดี
มัดเอาเนาะ
คันว่าตัวข้างนั้นมาใส่ตามใส่ทั้งลุ่มขายุนี่มาใส่ทั้งเทิง
หักลงบ่
สร้างแอนออกแบบนี่
นี่บ่สิงนี่ตัวลุ่มนี่เลย นี่ตัวลุ่มตัวสั่น ตัวสั่นพอดีเลยนี่
เราก็ตั้งไว้เลยเฮ้ยได้เครื่องแก้วมาปะเครื่อง
หืมหืม
เขียว
ทีมผู้ว่า
เอาบอกให้
เบิ่ง
เอาไว้รถ
พิง
บ่ได้เหรอมันที่มันมาห่มก่อน
นั่นแหละหนาๆนั่นแหละ โทษพี่น้องเอ้ยเพื่อจะน้อย แดดแท้แดดว่ามื้อนี้ฮ้อนก็ฮ้อนมื้อนี้ ตอนนี้ก็ ถ่ารอแต่แนวมุง พี่น้องเอ้ยว่าทางผู้ใหญ่หรือว่า ทาง FC ผู้ใจบุญอะไรเนาะเพิ่น ให้มอบหมายให้ทางบ่าวแสนทางบ่าวแสนมันซื้อมาพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทาง ทีมงานก็ได้เฮ็ดโครงหรือว่าได้เฮ็ด เตรียมไว้ถ่ารอไว้ถ่าได้พี่น้องเอ้ยจังไดก็ ถ้าว่าเพิ่นได้มามื้อนี้ก็คือสิมุงเนาะถ้าว่าบ่ได้มามื้อนี้อาจจะบ่ได้มุงพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารอลุ้นนำกันว่าทางบ่าวแสนเพิ่นจะมา บ่มื้อนี้หรือว่าจังใดพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เห็นมา โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังทางบ่าวไฟก็ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาติดตามให้กำลังใจตั้งแต่ต้นตลอดมา ขอให้ FC สุขุทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรือว่า EP ต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี